มาพี่น้องมาทำไข่ดาวกันครับผมนี่ตั้งไฟร้อนๆครับ นี่ เป็นยังไงครับ
ใหม่ใหม่ครับใหม่
นี่
เป็นยังไงก็ใหม่ครับ
ไข่ไหม้ ไข่ไหม้แล้วครับ
ไฟแรงเกินครับ ไม่รู้หรือไงกระทะมันร้อน
นี่ทอดไฟแรงๆครับ ไหม้ครับ นี่ครับ ลูกแรกไหม้ไปแล้วครับไข่ดาว
นาคเอ้ยครอบครัวนาคเอ้ย
เอาสุกไหม
เอาที่น่ากินที่สุด
เอาหน้ากินสิไหม้แล้วครับ <laughs> นี่ครับถ้วยเขาครับ มันน่ากินที่สุดครับว่า เอา นี่ครับ กับพ่อใดอยู่ครับ นี่ใส่ข้าวไปเลยครับ นี่อาหารเช้า นี่ครับโอ้สีสันเป็นตะกินอยู่ครับ มากินข้าวเช้ากับไข่ดาวครับ